สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเอ่อหัวข้อสำคัญมากๆนะคะ จากพระไตรปิฎกเลย คือเรื่องปฐมเทศนา หรือที่เรียกว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ เราจะพยายามทำความเข้าใจแก่นคำสอนแรกๆของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะเรื่องทางสายกลาง แล้วก็อริยสัจสี่ให้มันชัดเจนขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่เป็นหัวใจเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นนี่ก็น่าสนใจมากเลย คือ พระพุทธเจ้าท่านเอ่อทรงปฏิเสธทางที่มันสุดโต่งไปเลยสองทาง ที่บอกว่าบรรพชิตหรือนักบวชไม่ควรทำคือหมกมุ่นในกามสุขมากๆ กับเอ่อทรมานตัวเองให้ลำบากมากๆทำไมล่ะคะทำไมสองทางนี้ถึงใช่ไม่ใช่
ครับ คือเพราะทางหนึ่งมันเป็นการตามใจกิเลสไปเลย หย่อนยานเกินไป ส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยก็เป็นการบีบคั้นกดดันตัวเองทรมานตัวเองมันตึงเกินไป พระองค์ตรัสว่าทั้งสองทางเนี่ยเอ่อมันไม่นำไปสู่ปัญญา ไม่นำไปสู่การดับทุกข์ที่แท้จริงได้เลยครับ
อ๋อค่ะ คือมันสุดขั้วไปคนละด้านเลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่ทางของผู้รู้หรือผู้ที่ต้องการจะพ้นทุกข์จริง ๆ พระองค์ก็เลยทรงเสนอทางที่ทรงค้นพบเองครับ เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา
ทางสายกลาง
ครับ ทางสายกลางซึ่งเอ่อต้องเข้าใจนิดนึงว่าไม่ใช่แค่เดินอยู่ตรงกลางระหว่างสองทางนั้นนะ แต่มันเป็นทางที่แบบว่าแตกต่างออกไปเลย เป็นทางที่ใช้ปัญญานำทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงนำไปสู่ความสงบนำไปสู่การตรัสรู้แล้วก็นิพพานในที่สุด
แล้วทางสายกลางที่ว่านี้คืออะไรคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ได้ครับ ทางสายกลางนี้จริงๆแล้วก็คือ อริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองครับ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ แล้วก็สัมมาสมาธิ เป็นแนวทางปฏิบัติที่มันเอ่อสมดุลครอบคลุมทั้งเรื่องความคิด การพูด การกระทำ การใช้ชีวิต การฝึกจิตทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่เลี่ยงสิ่งที่มันสุดโต่ง แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเลย เพื่อสร้างปัญญาขึ้นมา แล้วพอปฏิบัติตามทางสายกลางนี้แล้ว ปัญญานั้นพาไปเจออะไรต่อคะ
ครับ ปัญญานี้แหละครับที่นำไปสู่การเห็นแจ้งในอริยสัจจะสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ อันนี้คือเนื้อหาหลักๆ ที่พระองค์ทรงแสดงในปฐมเทศนาครั้งนี้เลย
อริยสัจจะสี่
ครับข้อแรกเลยคือทุกข์ พระองค์ชี้ให้เห็นว่าเอ่อความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ความขัดข้องต่างๆเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก หรือความผิดหวังต่างๆ ถ้าสรุปแบบรวบยอดเลยก็คือ ความทุกข์ที่เกิดจากการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ซึ่งมันไม่เที่ยงแท้ สิ่งนี้แหละครับคือทุกข์ที่เราควรกำหนดรู้
กำหนดรู้ หมายถึงว่าให้รู้เท่าทันมันเหรอคะ
ใช่ครับ รู้ตามเป็นความเป็นจริงว่า อ๋อ สภาพแบบนี้คือทุกข์นะ มันมีอยู่จริง
ค่ะ แล้วข้อที่สองล่ะคะ
ข้อ สอง คือ สมุทัยครับ สมุทัยนี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่งพระองค์ก็ชี้ชัดเลยว่าคือตัณหา ความทะยานอยากในใจเรานี่แหละครับ
ตัณหา
ครับ มีทั้งกามตัณหาคืออยากในกามคุณภวตัณหาคืออยากให้มันเป็นอย่างนั้น อยากให้มันมีอยู่ตลอดไป แล้วก็วิภวตัณหาคืออยากให้มันไม่เป็น ไม่อยากให้มันมี ไม่อยากเจอสิ่งที่ไม่ชอบ ไอ้ความอยากสามอย่างนี้แหละ ที่มันผลักดันให้เราเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์ซ้ำๆ ตัวตัณหานี่แหละครับ คือสิ่งที่ควรละ
อ๋อ ต้องละความอยากนี่เอง
ครับผม ข้อ สาม คือนิโรธ นิโรธคือความดับทุกข์ ซึ่งก็คือสภาวะที่ตัณหามันดับไปแล้วโดยสิ้นเชิง พอดับเหตุคือตัณหาได้ ผลคือทุกข์มันก็ดับตามไปด้วย เป็นความสงบสิ้นเชิงจริง ๆ อันนี้เป็นสภาวะที่เข้าถึงได้นะครับ ไม่ใช่แค่ความคิด สิ่งนี้คือสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง หรือควรเข้าถึงให้ได้
ค่ะ แล้วข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายข้อ สี่ ก็คือมรรคครับ มรรคคือหนทาง หรือวิธีปฏิบัติที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์
ก็คือทางสายกลางเมื่อกี้นี้
ใช่เลยครับ ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดที่เราพูดถึงกันไปแล้วนั่นเอง เป็นชุดของการฝึกฝนพัฒนาตนเอง ทั้งความคิดคำพูด การกระทำความเพียร สติ สมาธิมรรคหรือหนทางปฏิบัตินี้แหละ คือสิ่งที่ควรเจริญ หรือควรลงมือปฏิบัติ ให้มันเกิดขึ้น ให้มันมีขึ้นในตัวเรา
โอ้โห ครบถ้วนเลยนะคะ เหมือนเป็น เป็นแผนที่เลย คือรู้ว่าปัญหาคืออะไร ทุกข์ รู้ว่าสาเหตุมาจากไหน สมุทัย รู้ว่าเป้าหมายคืออะไร นิโรธ แล้วก็รู้วิธีเดินทางไปให้ถึงเป้าหมาย มรรค
ถูกต้องครับ เป็นระบบที่สมบูรณ์มาก ๆ ที่สำคัญคือพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า การที่พระองค์จะยืนยันได้ว่าตรัสรู้สัมมาสัมพุทธญาณจริง ๆ เนี่ย คือต้องรู้แจ้งในอริยสัจสี่แต่ละข้อครบทั้ง สาม รอบ สิบสอง อาการ คือรู้ว่ามันคืออะไร สัจจญาณ รู้ว่าหน้าที่ต่อสิ่งนั้นคืออะไร กิจญาณ และรู้ว่าได้ทำหน้าที่นั้นเสร็จแล้ว กตญาณ
ละเอียดลึกซึ้งมากค่ะ แล้วพอพระองค์แสดงธรรมจบ มีอะไรเกิดขึ้นทันทีไหมคะ ได้ยินว่ามีเหตุการณ์สำคัญมาก
มีครับ เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก คือท่านโกณฑัญญะซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ที่ฟังธรรมอยู่ ท่านเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งขึ้นมาทันทีเลยครับ เกิดสิ่งที่เรียกว่าดวงตาเห็นธรรม
ดวงตาเห็นธรรม
ครับ คือท่านเห็นแจ้งในหลักความจริงสำคัญที่ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา มันคือการเข้าใจในกฎไตรลักษณ์เรื่องความไม่เที่ยงอนิจจังนะครับ
การเข้าใจความจริงข้อนี้สำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ เพราะการเห็นความจริงข้อนี้ ถือการเป็นการบรรลุธรรมขั้นต้น เป็นพระโสดาบัน ท่านโกณฑัญญะก็เลยได้รับนามใหม่ว่า อัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งแปลว่า โกณฑัญญะผู้รู้แล้ว
อ๋อ
และพอท่านเข้าใจแล้ว ท่านก็ทูลขอบวชตามพระพุทธเจ้าทันที การบวชของท่านอัญญาโกณฑัญญะนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา
ทำให้พระรัตนตรัยครบองค์
ใช่เลยครับ วินาทีนั้นเอง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ก็ครบองค์สามเป็นครั้งแรกของโลก
น่าขนลุกเลยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆ
ครับผม และในพระสูตรยังบันทึกไว้อีกนะครับว่า พอธรรมจักรนี้ถูกหมุนออกไปแล้วเนี่ย เสียงประกาศธรรมนั้นดังไปถึงเหล่าเทวดาชั้นต่างๆ เอ่อไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงพรหมโลกเลย แล้วก็เกิดความหวั่นไหวไปทั่วโลกธาตุ แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของการประกาศสัจธรรมครั้งนี้ แล้วก็เป็นการเปิดฉากการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงครับ
สรุปแล้วนะคะ การที่เรามาเจาะลึกกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าปฐมเทศนานี้คือการวางรากฐานที่สำคัญมากๆ เริ่มตั้งแต่การปฏิเสธทางที่มันสุดโต่ง ชี้ทางสายกลางที่ปฏิบัติได้จริง คืออริยมรรคมีองค์แปดแล้วก็ให้กรอบความเข้าใจเรื่องทุกข์ และการดับทุกข์ที่ชัดเจนมากผ่านอริยสัจสี่ซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่การเกิดขึ้นของพระสงฆ์แล้วก็พระรัตนตรัยที่สมบูรณ์
ครับผม ครบถ้วนเลยครับ
มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ไปคิดต่อไหมคะ จากเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้
อืม น่าสนใจนะครับ จากหลักการที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะเห็นแจ้งคือ สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป ถ้าเราลองเอาหลักความจริงเรื่องความไม่เที่ยง หรืออนิจจังข้อนี้ มาพิจารณาดูสิ่งต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ จังๆ ทั้งเรื่องดีๆ ที่เราชอบ เรื่องร้ายๆที่เราทุกข์ หรือแม้กระทั่งตัวตนของเราเอง การมองเห็นความจริงว่า เออ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนวิธีที่เราเอ่อรับมือกับสิ่งเหล่านั้นในชีวิตได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราเก็บไปคิดต่อยอดกันได้นะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ การเข้าใจความไม่เที่ยง อาจจะทำให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น หรือรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นนะคะ
ครับผม น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ